สวัสดีครับ ที่นี่กรุงไทยยูสคาร์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ 2 ผมคุณแผนนะครับ เบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ วันนี้ผมพามาดูรถ Mazda นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Mazda 2 คันนี้นะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงค้างสต็อกนะครับ เป็นรถของทางศูนย์ Mazda กรุงไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของ Mazda กรุงไทยได้ปิดตัวนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็เลยทางกรุงไทยก็เลยเอามาจำหน่ายนะครับที่เป็นราคาค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ได้เป็น รถใหม่ป้ายแดงนะครับ ตอนนี้วันรับรถนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดป้ายแดงให้นั่นเองนะอ่ะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Mazda 2 นะครับ1.3 SP นะ ก็คือจะเป็นตัวท็อปของตัว Mazda 2 นะครับ ออปชันถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันถือว่าดีนะครับ ไฟหน้าเป็น LED projector วงแหวนแบบนี้เลยสวยๆนะ กระจังหน้าดีไซน์ถือว่าค่อนข้างสปอร์ตนั่นเองนะครับ แล้วก็สีแม่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ที่เป็นแบบสีแดงแบบแดงฉ่ำแบบสวยนะครับ ถ้าเทียบกับ แดงของเฉดแบรนด์อื่นๆนะ จะเป็นประมาณหนึ่งนะครับ จะไม่สดเท่าในส่วนของ Mazda นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Mazda 2 คันนี้นะครับ เป็นโฉมปี 2020 นะ เป็นเครื่องยนต์แบบ Skyactiv นะ Mazda 2 นะครับ สภาพสวยกริบแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ไม่ผ่านการใช้งาน ไม่เคยจดทะเบียน และก็ที่สำคัญเลขไมล์ 45 กิโลเมตรเท่านั้นนะสำหรับด้านท้ายนะครับ เปิดประตูขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีในส่วนของ ท้ายแบบนี้บังไว้นะครับ สามารถเอาออกได้นะ สามารถพับเบาะได้นั่นเองนะครับ 40-60 นะ และก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับ จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ยางอะไหล่ไม่มีมานะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าที่ปั๊มลมนะครับ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือจะมีโดยประมาณนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เดิมๆนะ เม็ดอาร์คเดิมๆ ไม่เฉี่ยวไม่ชนนะ ไม่เกิดอุบัติเหตุใด ๆ มาทั้งสิ้น ตัวนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลย 399,000 บาทเท่านั้นกับ Mazda 2 นะครับ ปี 2020 เลขไมล์ 40 กิโลเท่านั้น เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านหน้าด้วย ซึ่งปัจจุบันนะครับกุญแจอยู่กับผมแล้วนะครับ keyless เขาจะล็อกนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็กดหนึ่งทีนะ คลายล็อกนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู สำหรับ ด้านหน้ากันนะครับว่า ฝาหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับ รถไม่เฉี่ยวไม่ชนนะครับ ไม่เกิดอุบัติเหตุหนักใด ๆ มาทั้งสิ้น นั่นเองเดี๋ยวผมขออนุญาตหาคลำนิดนึงอยู่ไหนเอ่ยอ่ะเจอแล้วนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น 1.3 นั่นเองนะครับ สภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับ ไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆมาแน่นอนนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะ สภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับ เป็นรถใหม่เลย <laughs> ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขยับเขยื้อนอยู่ประมาณ 45 กิโลเป็นโฉมปี 2020 นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็วันรับรถนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดป้ายแดงให้นะรับรองสวยเลย 399,000 บาทนั่นเองนะครับ สีสดๆ สวยๆนะครับ ไม่มีขยับฝาไม่มีถอดน็อตแน่นอนนะครับกุญแจมี 2 ดอกมาให้แบบนี้แล้วนั่นเองนะครับอ่ะผมพาไปดูภายในกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับภายในนะครับ ก็เดิมๆเลยนะครับ ก็คือจะมีเป็น 4 บานแบบนี้จะมีออโต้1บานนะครับ แล้วก็ออปชันนะครับ ถือว่าค่อนข้างดี เดี๋ยวผมพาไปเล่นด้วยนะพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ push start แล้วนั่นเองนะครับอ่ะเบาะนะครับจะเป็นแบบเบาะหนังนะครับ ผสมแบบกำมะหยี่นิดนึงแม่ออกแนวสปอร์ตเลยนะครับ สีเบาะภายในก็จะออกเป็นแบบสีกรมท่านะ สวยนะ สวยนะภายในเขาทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ ไม่ขี้เหร่เลยนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับ ดีไซน์ของแอร์ก็ทำมาสวยนะ แล้วก็กด push start ตรงนี้นะครับพอเรากด push start แล้วเห็นไหมด้านหน้าเนี่ยครับเขาก็จะมีที่สะท้อนมาตรงนี้นะครับว่าเราขับไปแล้วกี่กิโลนั่นเองนะเขาก็จะมีบอกสะท้อนมานะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับเลขไมล์ 45 กิโลเมตรนะ รถใหม่ป้ายแดงครับ ไม่เคยใช้งานใด ๆนะครับ มีแค่การขยับเขยื้อนเท่านั้นเองนะกล้องหลังนะครับ พอเรากดกล้องหลังปุ๊บเนี่ยครับเราจะเห็นเลยนะครับ มีกล้องมองรอบทิศทางนะ แล้วก็จะมีกล้องหลัง เวลาเราเห็นไหมหักพวงมาลัยนะครับ เซ็นเซอร์เขาก็จะบอกตำแหน่งนะครับว่าเราจะขยับได้ประมาณไหนเห็นไหมแล้วจะไปชนอะไรบ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นอย่างหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างโอเคเลย มีกล้องมองรอบทิศทางด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะเขาเรียกว่าไง ขับเคลื่อนโดยใช้ในส่วนของตัว D อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมก็จะเป็นแบบออโต้ปกตินะ แต่ว่าสำคัญเลยตรงนี้เห็นไหมความเป็นสปอร์ตนะมี paddle shift นะครับ มีมาให้ด้วยซ้ายขวานะ พวงมาลัย multifunction มี paddle shift มาถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ออปชันนะครับเดี๋ยวผมเข้าตำแหน่ง P ก่อนออปชันนะครับเห็นไหมสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ หรือเราจะใช้เป็นแบบ touch screen ก็ได้นั่นเองนะครับ ก็ระบบต่างๆนะครับ ตรงเนี้ยรองรับในส่วนของ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android ด้วยมาให้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยยังไม่สามารถใช้งานได้ขอทางบริษัทเอารถไป register ก่อนนะครับ ว่าระบบให้ใช้งานได้ปกตินะครับ ซึ่งเนื่องจากคันนี้เป็นป้ายแดงอยู่นะครับกลิ่นใหม่ยังคละคลุ้งอยู่เลยนะอ่ะแล้วก็ เราสามารถใช้เป็นแบบ สัมผัสแบบนี้ได้ หรือเราจะใช้จากปุ่มจอยสติ๊กตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้นั่นเองนะครับ เห็นไหมมี Navigator นะครับนำทางนะ ถือว่าโอเคนะครับ โทรออกรับสายนะ สื่อความบันเทิงต่างๆนะครับ ตรงนี้เขาก็มีมาให้นะครับ แอร์เป็นแบบอนาล็อกแบบนี้นะ แต่ว่าดีไซน์ทรงเขาเหมือนกับดิจิตอลสวยนะครับ สวยแล้วก็ ในส่วนของแอร์นะครับ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ ท้ายของเครื่องบินเจ็ตนะสวยนะครับ มี 3 ตำแหน่งนะ แอร์มีมาแบบนี้นะ สวยนะครับ ถือว่าภายในทำดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็การขับขี่นะครับ ถือว่าผมขออนุญาตใส่เบรกมือนิดนึงนะครับ การขับขี่นะครับค่อนข้างนุ่มนวลนะครับ เรทไมล์เขาก็จะมีบอกตรงนี้ด้วย ผมขออนุญาตวันนี้ วนแค่ด้านหน้า 1 รอบ เพราะว่าเดี๋ยวเรทไมล์จะขยับนะ ตอนนี้ 45 กิโลแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะครับ การขับขี่นะครับค่อนข้างนุ่มนวล รถใหม่ป้ายแดงไม่เคยใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็สไลด์มาส่งนะ แล้วก็รถนะครับ ถือว่าสภาพสวยมากๆ นั่นเองนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงไม่เคยใช้งานใด ๆ เลย แต่อันนี้ขอแค่ขยับนะครับ พาพี่ลูกค้าดูนิดนึงนั่นเองนะครับ เรทไมล์ 45 กิโลแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ขอเวลา ไปจดทะเบียนให้ แต่ว่าณปัจจุบันนะครับ สมมติรับไปแล้วเนี่ย ก็ขอ ติดป้ายแดงให้ก่อนนั่นเองนะครับ โดยประมาณนะครับ การขับขี่ถือว่าโอเค ภายในกว้างขวางนั่งสบายอยู่นะครับสำหรับ Mazda 2 นะครับ สีสวยด้วยนะ เป็นสีแบบสีแดงแบบ เข้มๆนี่หล่อเลยทีเดียวนะอ่ะ 399,000 บาทเท่านั้นนะ ดีไซน์นี้ถือว่าโอเคนะครับ ได้รถใหม่ป้ายแดงปี 2020 นะครับ ซึ่งเดิมนะครับก่อนหน้านี้ราคานะเขาขายกันอยู่ที่ 459,000 บาทเห็นไหมนะ เป็น Mazda 2 นะครับ 1.3 SP นะครับ ซึ่งตัวนี้ยังเป็นป้ายแดงอยู่นั่นเองนะครับ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบเบนซินนั่นเองนะ ใครสนใจนะครับ 399,000 บาท ติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ มีคันเดียวนะครับ เป็นสีแดงคันนี้เลยนะครับ เป็นรถที่ จะขายนะครับ แต่ว่าทางศูนย์ Mazda ณเวลานั้น ยังเหลืออยู่นะครับ ก็เลยยังตกค้างมาถึงปัจจุบัน ก็เลยเอามาขายนะครับ 45 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคา 399,000 บาทนั่นเองนะ เวลาเราปิดดับเครื่องนะครับ ตัวนี้เขาก็จะพับลงมาให้อัตโนมัติ ก็จะเป็น ลูกเล่นลูกเล่นนะอีกแบบหนึ่งนะ สภาพโดยรวมนะครับภายในสวยมากๆนะครับ เบาะหนังนะครับ แล้วก็เล่นลูกเล่นด้วยลายนะครับ กำมะหยี่ตรงนี้หน่อยหนึ่งสวยนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดฝาท้ายให้ดูแล้วสำหรับผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ นั่งก็ยังถือว่าสบายนะกลิ่นใหม่คละคลุ้งอยู่เลยนะครับ ได้เบาะหนังด้วยสามารถพับเบาะได้ 40-60 นั่นเองนะครับ มีช่องใส่เอกสารมา 1 ช่องนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เสียเลยนิดนึง วางของวางน้ำได้แค่มุมเดียวนะ ไม่สามารถวางมุมอื่นมุมด้านข้างได้นะ เป็นเครื่อง 1.3 ลิตรนั่นเองนะครับ ปี 2020 กับ Mazda 2 นะ ราคานะครับพิเศษ 399,000 บาท ใครสนใจนะครับ อยากจะมาชมรถมาดูรถพิกัดแถวรามอินทรากมที่ 7 ด้านหน้านี้เลยนะครับ คันนี้มาก่อน เอาไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามีแค่คันเดียวรถใหม่ป้ายแดงนะ กับราคาพิเศษจริง ๆ 399,000 บาท รถใหม่ป้ายแดงนะ ย้ำบ่อยเหลือเกินนะ สภาพสวยนะครับ แล้วก็เป็น Mazda 2 นะ สภาพเดิมๆ ใครสนใจนะครับ อยากจะจองไว้ก่อนก็ได้ เข้าบัญชีบริษัทนั่นเองนะครับ เป็นในส่วนของนิสสันกรุงไทยนะ เป็นในส่วนของนิสสันกรุงไทยนะครับ อยากจะมาชมมาดูก็พิกัดรามอินทราซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์มีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษด้วย ใครสนใจติดต่อทักทายได้เลย รถใหม่ป้ายแดงปี 2020 399,000 บาท สนใจไงติดต่อทักทายได้ไง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ